วันนี้ก็จะรวบรวมประโยคภาษาอังกฤษที่ใช้กันบ่อยๆ เช่นจะขอความช่วยเหลืออะไรสักอย่างหรือขอให้คนอื่นทำอะไรเพื่อเราหรือขอให้เขาแบบช่วยทำอะไรสักอย่างเล็กๆน้อยๆก็ได้ ว่าจะพูดยังไงเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยเนาะโอเค จะขอให้คนอื่นช่วยเราอะไรสักอย่าง เราจะพูดว่าช่วยฉันหน่อยได้ไหมครับ ก็จะพูดว่า Could you help me please? Could you help me please? Could you help me please? ก็แปลว่า ช่วยฉันหน่อยได้ไหมครับ นั่นเอง จะขอความช่วยเหลือจากคนอื่นจะขอว่า คุณช่วยพาฉันไปที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ ก็จะพูดว่า Could you please take me to the hospital? Could you please take me to the hospital? Could you please take me to the hospital? ก็แปลว่าคุณช่วยพาฉันไปที่โรงพยาบาลหน่อยได้ไหมครับ อันนี้เวลาเราไปใช้จริงๆ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้เนาะ เราก็แค่พูดว่า Could you please take me to the แล้วก็ตามด้วยสถานที่หรือชื่อมันไปเลย เช่นจะไปที่ธนาคารเราก็พูดว่า Could you please take me to the bank? แล้วเราจะไปที่อื่นก็ Could you please take me to the แล้วก็ใส่ชื่อมันลงไปได้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้เลย อันนี้เราก็จะขอความช่วยเหลือเนาะเล็กๆน้อยๆ เช่น ให้คนยื่นอะไรมาหรือให้ส่งผ่านมา เช่น มีทิชชู่อยู่ตรงโน้น อยู่โต๊ะโน้น เราอยากให้เขายื่นมาให้เรา ให้เขาส่งมาให้เรา เราก็จะพูดว่า Can you pass me the tissue please? Can you pass me the tissue please? Can you pass me the tissue please? ก็แปลว่า ช่วยส่งทิชชู่มาให้หน่อยได้ไหมครับ อันนี้ตรงคำว่าทิชชู่เนาะ อันนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์หรือสิ่งของที่อยากให้เขายื่นมาหรือส่งมาให้เราได้เลย เช่นอยากจะให้เขาส่งช้อนหรือยื่นช้อนมาให้เรา เราก็จะพูดว่า Can you pass me the spoon please? Can you pass me the spoon please? ก็แปลว่า ช่วยส่งช้อนหรือยื่นช้อนมาให้หน่อยได้ไหมครับ นั่นเองครับ จะขอให้คนอื่นลดเสียงลงหน่อยหรือเบาเสียงลงหน่อย จะพูดว่า กรุณาลดเสียงลงหน่อยได้ไหมครับ ก็จะพูดว่า Could you make less noise please? Could you make less noise please? Could you make less noise please? ก็แปลว่า กรุณาลดเสียงลงหน่อยได้ไหมครับ จะขอให้คนอื่นพูดช้าลงหน่อย เช่น เขาพูดไวเกินไปเราฟังไม่ทันแบบนี้ เราก็จะพูดว่า Could you speak slowly please? Could you speak slowly please? Could you speak slowly please? ก็แปลว่า กรุณาพูดช้าลงหน่อยได้ไหมครับ นั่นเอง เราจะขออะไรสักอย่าง เช่นจะขอกระดาษหน่อย ก็จะพูดว่า Can I have some paper please?
Can I have some paper please? Can I have some paper please? ก็แปลว่า ขอกระดาษหน่อยได้ไหมครับ เราจะขอให้คนอื่นเอาอะไรให้เราสักอย่าง เช่น คุณช่วยเอาหนังสือเล่มนั้นให้หน่อยได้ไหม ก็จะพูดว่า Can you give me that book? Can you give me that book? Can you give me that book? ก็แปลว่า คุณช่วยเอาหนังสือเล่มนั้นให้หน่อยได้ไหมครับ จะพูดว่าช่วยถือนี้หน่อยได้ไหม ก็จะพูดว่า Could you hold it? Could you hold it? Could you hold it? ก็แปลว่าช่วยถืออันนี้หน่อยได้ไหมนั่นเอง เพื่อให้ดูมีมารยาทมากขึ้นเราสามารถเพิ่มคำว่า please เข้ามาอีกได้นะ เช่น Could you hold it please? แบบนี้ก็ได้นะครับ เราจะขอให้คนอื่นถอดรองเท้า เราก็จะพูดว่า Could you please take off your shoe? Could you please take off your shoe? Could you please take off your shoe? ก็แปลว่า กรุณาถอดรองเท้าได้ไหมครับ อันนี้เราก็สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้เนาะ เช่นอยากให้เขาถอดอย่างอื่น เช่น Could you please take off your แล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่เราอยากจะบอกให้เขาถอดนั่นเนาะ เช่น กรุณาถอดหมวกได้ไหมครับ ก็จะพูดว่า Could you please take off your hat? แบบนั้นก็ได้เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการขอให้คนอื่นปิดไฟหรือว่าเปิดไฟให้เราเนาะ เช่นจะขอให้คนอื่นปิดไฟให้เรา เราก็จะพูดว่า Could you turn off the light please? Could you turn off the light please? Could you turn off the light please? ก็แปลว่า กรุณาปิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ ส่วนจะขอให้เปิดไฟให้เราก็เปลี่ยนแค่คำว่า turn off เป็น turn on เนาะ เช่น กรุณาเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ ก็จะพูดว่า Could you turn on the light please? Could you turn on the light please? Could you turn on the light please? ก็แปลว่า กรุณาเปิดไฟให้หน่อยได้ไหมครับ นั่นเอง โอเคเนาะ สามารถนำไปใช้ได้เลย ส่วนอันนี้ก็จะขอให้คนอื่นเปิดให้เราเนาะ เช่นเปิดหน้าต่างให้เราก็จะพูดว่า Would you mind opening the window for me please? Would you mind opening the window for me please? Would you mind opening the window for me please? ก็แปลว่าช่วยเปิดหน้าต่างให้หน่อยได้ไหมครับ นั่นเอง การใช้คำว่าเปิดนี่เนาะ เราสามารถให้คนอื่นเปิดอย่างอื่นให้เรา เช่น Would you mind opening the ตรงที่คำว่า window เนี่ย เราสามารถเปลี่ยนเป็นคำอื่นได้เนาะ เช่น Would you mind opening the gate for me please? Gate ก็แปลว่าประตูเนาะ เช่นประตูบ้านแบบนี้ใช้คำว่า gate ได้เหมือนกัน ประตูตรงที่รั้วเนาะ ประตูใหญ่หน้าบ้านนะใช้คำว่า gate ส่วนคำว่าประตูเข้าบ้านหรือประตูบ้านธรรมดาก็ใช้คำว่า door ก็ได้เนาะ Would you mind opening the door for me please? แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เมื่อกี้เป็นคำที่เราขอให้คนอื่นช่วยทำให้เราเนาะ ตอนนี้เมื่อมีคนอื่นมาขอให้เราช่วย เราจะยินดีช่วยหรือว่าเราจะปฏิเสธก็แล้วแต่เราเนาะ เช่น จะพูดว่าแน่นอนครับ ได้สิครับ เรายอมรับที่จะช่วยเขา เราก็จะพูดว่า of course of course of course ก็แปลว่า แน่นอนครับ ได้สิครับนั่นเอง ส่วนจะปฏิเสธจะพูดว่าขอโทษนะ ฉันคงไม่สามารถช่วยคุณได้ ก็จะพูดว่า I'm sorry I can't help you. I'm sorry I can't help you นั่นเอง ก็จะเป็นการปฏิเสธไปเนาะว่าไม่สามารถช่วยได้นั่นเอง I'm sorry I can't help you อันนี้ก็จะเป็นการปฏิเสธแบบตรงๆเลย ส่วนจะปฏิเสธแบบทางอ้อมก็จะพูดเหตุผลไปด้วยว่า because ก็พูดไปเลยว่าเป็นเพราะนู้นเพราะนี้เนาะ เราจะมาเรียนกันในครั้งต่อไป ส่วนอันนี้ปฏิเสธตรงๆไปก่อนเลยว่า ฉันไม่สามารถช่วยคุณได้นั่นเอง I'm sorry I can't help you. ถ้าช่วยได้ก็ of course โอเคเนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการบอกขอบคุณสำหรับที่เขาช่วยเหลือเราเนาะ เราก็จะพูดว่า Thank you very much for your help. Thank you very much for your help. Thank you very much for your help ก็แปลว่า ขอบคุณมากสำหรับการช่วยเหลือนั่นเอง อันนี้ก็สามารถนำไปปรับใช้ตามสถานการณ์ได้เลยนะครับ
ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับการเรียนภาษาอังกฤษ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป